ทุกคนคะมีใครชอบโคเนื้อโคขุนกันไหมคะ วันนี้ปอนจะพาทุกคนไปที่อำเภอศรีสงครามค่ะ กับการจัดงานมหกรรมโคเนื้อโคขุนลุ่มน้ำโขงครั้งที่ แปด นะคะ ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตโคเนื้อจังหวัดนครพนม ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเกษตรแปลงใหญ่เพื่อยกระดับมาตรฐาน จี เอ พี และผลักดันเกษตรกรสู่ระบบเศรษฐกิจมูลค่าสูงค่ะ โดยวันนี้นะคะมีนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานมาเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยนายสามารถอ่อนสองชั้นปศุสัตว์จังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการนะคะในอำเภอศรีสงคราม พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกันอย่างคึกคักค่ะ ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคนทราบไหมคะ จังหวัดนครพนมของเรานั้นถือเป็นพื้นที่สำคัญในการเลี้ยงโคเนื้อของภาคอีสานนะคะ เพราะว่ามีโคเนื้อมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ตัว จากเกษตรกรกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนค่ะ เรียกว่าเป็นการสร้างรายได้และก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย่างสำคัญนะคะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน ส่งเสริมองค์ความรู้ การเลี้ยงโคอย่างยั่งยืน พร้อมกับพัฒนาสุขภาพโคเนื้อให้แข็งแรง รองรับตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะก็จะมีนิทรรศการเทคโนโลยีการจัดการฟาร์ม สินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์จากโคเนื้อ การแข่งขันทำอาหาร การประกวดการแสดงพื้นบ้าน การเสวนาวิชาการ และไฮไลท์สุดๆก็คือการประกวดโคเนื้อหลากหลายสายพันธุ์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคพันธุ์พื้นเมือง ผสมบรามัน โคขุนคุณภาพ รวมถึงการประกวดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์โคสวยงาม และลูกโคด้วยค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะ ย้ำว่าการเลี้ยงโคเนื้อนั้นเป็นอาชีพที่มีศักยภาพสูง ครอบคลุม ทั้งเกษตรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์การเกษตร เพราะฉะนั้นมหกรรมครั้งนี้จึงเป็นเวทีโชว์ศักยภาพของเกษตรกร เป็นแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและสร้างเครือข่ายการตลาด จากท้องถิ่นสู่ประเทศและอาเซียนด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากเราจะได้ชมการประกวดโคแล้วแอบกระซิบว่าทีมงานของเราก็ซื้อโคขุนกลับมาทำอาหารกินด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ
ดูแลสัตว์เป็นอย่างดีนะครับ อ้าวตัวที่หนึ่งเข้ามาแล้วครับหมายกรรมนะครับ ต้องขอบคุณนะครับจากศรีสงคราม หมายเลขเจ็ดนะครับดูวัวด้วย
จุดนี้
ทีมงานหนุ่มเสื้อน้ำเงินนะครับ หมายเลขต่อไปครับ หมายเลข
หมายเลขสองนะครับแล้วก็หมายเลขหนึ่งนะครับมาจาก โชค ปวนิช
วัฒนา
เวลาหลุดเนี่ยมันจะหลุดทีละสองเล่ม หลุดคู่กลางก่อน นะมันจะหลุดทีละสองใหญ่กลางสะโพกใหญ่กระดูกเชิงกรานใหญ่มาก็จะดีในการคลอดสำหรับเพศเมียนะเวลาคลอดก็จะคลอดง่ายกว่า บั้นท้ายเนี่ยกับนะสะโพกนะกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยนะสวยนะและก็สันหลังก็ใช้ได้